โอ้อยู่ไหนแล้วอะ ไหนอะ ไหนครับ ไหน ไหนอะลูก อะไรอยู่ตรงไหนอะ ใช่ไหม อ่ะ เฮ้ยจ้า บ่นอะไรอะลูก น้องบ่นอะไร ไหนอะ ครับใคร ครับใคร ครับใครครับอะครับ ครับไหน ครับน้องไม่ดื้อนะ โอเคไหม โอเคลุกขึ้นเร็ว อึบอึบเร็ว อึบอึบก่อน อึบอึบก่อนเร็ว น้องไม่ดื้อนะ น้องพูดน้องต้องรู้จักฟังนะหม่าม่าพูดอ่ะ เออ เข้าใจไหม เอ้าทำไมอ่ะไม่เข้าใจเหรอ หม่าม่าพูดน้องไม่เข้าใจเหรอ เออทำไมอ่ะลูก ไปไหนไม่ไปนะ ไม่ไป มานี้ เร็ว เนี่ยหม่าม่าพูดแล้วน้องก็ไม่ฟังอ่ะ หม่าม่าบอกว่าไม่ได้น้องก็ยังจะไปไง เนี่ยหม่าม่าต้องตีไหมแบบเนี้ย มาเลย หม่าม่าต้องตีไหมดูทำดิไม่น่ารักเลย น้องไม่น่ารักเลย เอา ไปเลยไม่ไปตรงนั้น แล้วน้องจะเอาอะไร ไหนตีไหมต้องตีไหมต้องตียังไงนี่มดกัดหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มดกัดไหมคันไหม คันเลย เห็นไหมเนี่ย ลุกขึ้นเร็ว ใช่ไหม เห็นไหมมดกัดเลย พูดอะไรไม่ได้ก็เถียงดื้อ ทำไมจะล้างมือ ล้างมือเหรอ ลุกขึ้น เลอะหมดเลย